สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่พวกเรานะคะ SISSY GO ROUND
วันนี้เรา
อืม
กลับมาอยู่กับคุณครูอาจินนะคะ กับ Enigma สอง ชื่อว่า
บุหงาหมื่นภมรว้ายแค่ชื่อก็เลิศแล้วป่ะเออต้องแบบไทยๆไทยๆแน่นอน
เออจะต้องมีเกี่ยวกับแบบ พอดูหน้าปกนะเออ
แล้วก็เรื่องนี้พิเศษมากสำหรับภาคสองนี่นะคะ เพราะว่าเราได้พี่เต้ยจรินพรมาเป็น
เออ
แบบตัวเอกฝั่งหญิง เอ
ว้าย
อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา
เป็น Enigma ฝั่งหญิงเหรอ ได้ได้เหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่าจะแบบมาเป็นตัวดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกับครูอาจินของเรานะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเรื่องราวของภาคสองจะเป็นยังไงอย่างสำหรับภาคนี้ยังไงขอไว้เลยนะจ๊ะยี่สิบตอนดูได้ขออาจารย์อาจินเยอะๆ
มา เออ แต่อาจารย์อาจินอย่าใส่จิวหูมา อย่าแต่งตัวหล่อมากนะ มัน distract เนื้อเรื่อง
ใจมันเจ็บเหมือนโดนมนต์สะกด
<laughs> อา อาจารย์ก็หล่อเกินเนาะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้า Enigma สองบุหงาหมื่นภมรจ้ะ
ไปค่ะ
ตื่นเต้น
เฮ้ยวันนี้ดูสิว้าย
เออ
A rich pansy it was,
บุหงาก็มา
with a small white lip and a wonderful purple hood. And your eye caught the sheen of its leaves parrot green.
ครูอาจิน
Down the dim Gothic aisles of the wood,
อุ้ยไม่ใช่ทองหลวง
อุ๊ย Crime scene เหรอ
อืม
and its foliage lit on the moistureless sand.
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อืม
Made you long for its odorous breath, but ah, 'twas to take to your bosom a snake, for its pestilent fragrance was death.
ว้าย
อู้ หมุนแหวน
Lay across the land,
อุ้ ย
I will show you. I am.
ว้าย
อะไรอ่ะ
feeling อันนี้ feeling ดูแค่นี้คือเหมือนครูอาจินมาปกป้องพี่เต้ยนะ
ใช่
แสดงพี่เต้ยต้องมีของอะไรสักอย่างที่จะทำให้ทำลายพวก Enigma
หรือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่เต้ยที่ว่ามี crime scene อะไรต่างๆแล้วพี่เต้ยคือคนที่อาจารย์อาจินปกป้องจากนักข่าว
ใช่ คิดว่าน่าจะ story คล้ายๆกับซีรีส์กับตอนแรก ที่ตอนแรกจะ
คือตามหาคนทำผิดนั้น
อ่ะอันนั้นเป็นเป็น main หลักของอาจารย์ของครูอาจินคือต้องตามหาแก๊งอินิกมา
อืมอืม
แต่ว่าจะต้องเข้าไปพัวพันกับกระบวนการที่อินิกมาไปปัดไปทำลายใครสักคนหนึ่งอะตอนไอตอนแรกมันคือไปทำลายโรงเรียนนั้นใช่ปะแล้วก็เลยได้เจอกับน้องเออคราวนี้
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
อี พี นี้ก็ได้มาเจอกับพี่เต้ยพี่เต้ยก็คือเป็นหนึ่งในคนที่โดนมาเออพัวพัวพันกับอินิกมา
อืม ขบวนนางรำอะไรหรือเปล่า ทำไมจะต้องแบบเป็นแบบชุดไทยทำไมจะต้องแบบบุหงาหมื่นภมรอันนี้อยากรู้มากเลย
แล้วครูอาจินต้องเข้ามา แต่ถ้าเกิดเราคิดลึกไปกว่านั้น
อืม
คือพี่เต้ยอาจจะมีของอะไรสักอย่างเหมือนกัน
เออ
ที่แบบว่าสืบเชื้อสายใดๆมา
โอ้เป็นได้เป็นได้
เพราะว่าเขาใช้แต่คำโบราณหมดเลยนะ
ใช่คือมันเป็นแบบ
อีเวนต์ภาษาอังกฤษก็คือใช้เป็นคำแบบ literature หมดเลยอะ
อืม
ที่บทกลอนที่พูด
น่าสนใจน่าสนใจอยากดูแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคือจะมาปีหน้าเหรอมาปีนี้ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เนาะเฮ้ยอยากให้รีบมาเพราะมันอยากดูแล้ว
จริงอยากดู Enigma เป็นเรื่องที่เราดูแล้วสนุกมาก
ใช่แล้วรู้สึกแบบอยากดูอีกอ่ะ
ดูแล้วแบบว่า เราชอบคือเราเป็นคนสายเราสองคนเป็นสายหนังแบบหนังสยองขวัญหนัง thriller อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันหายากมากที่จะเป็นซีรีส์ที่จะทำให้เราระทึกขวัญได้จริงๆอ่ะแล้วเราแบบ
ใช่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  ใช่แล้วเรารู้สึกว่า Enigma ทำถึงจริงๆอ่ะ
ไปด้วยอ่ะเออแล้ว Enigma ทำถึง
เออ
แล้วเนื้อหาก็คือเหมือนปมจะเยอะแต่ก็ขมวดออกมาได้เข้าใจทุกอย่างคือแบบ
ใช่แล้วแล้วสนุกหมายถึงว่า
ไม่มีอะไรให้เราสงสัยตอนจบอ่ะมีแต่อยากเออใช
ใช่การเล่าเรื่องคือมันสนุกด้วยแล้วที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือวินเมธาวินเหมาะสมกับบทครัวจินมาก
่ อีกอย่างหนึ่งพูดไม่ได้คือวินเมธาวินหล่อมาก
เล่นเก่งมากความสามารถมากมี
มากๆอ่ะ
คือ
คือแบบสุดยอดมากเนาะ
จริงจริงชอบมากชอบมาก
รอดู มากแล้วพี่เต้ยก็คือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่แบบคุณภาพนะความโห
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเราพูดเลยตรงนี้ว่าไม่พลาดแน่นอนกับช่อง Sissy Go Round ที่จะติดตาม Enigma ไปในทุกๆภาคนะจ๊ะไม่ชื่อไม่ไม่
อืม ทุกภาคพอไม่จบเอออย่าจบแค่สองค่ะเออต้องมาเรื่อยๆเออทุกทุกแบบต้นปีสองปลายปีสาม
ไม่ยอม ไม่ยอมนะจ๊ะเออเออ ก็ดูย่อมได้ก็ย่อมได้
แล้วก็วนไปเรื่อยๆเออก็จะเป็นพี่พี่วินก็จะเป็นครูอาจินไปตลอดกาลนานเทิน
ตลอด ในใจเราอ่ะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข่าวอัปเดตอะไรบน Enigma สอง เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมๆกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ